สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการซ่อมแบตเตอรี่หรือการเปลี่ยนเมนบอร์ดของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้มีอาการเสียก็คือเปิดไม่ติดนะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนเมนบอร์ดครับอันนี้คือเมนบอร์ดของแบตเตอรี่ตัวนี้ซึ่งผมสั่งมาจากเว็บไซต์ชื่อดังในอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาเพียงแค่100กว่าบาท ไม่ถึง200ส่วนอันนี้ก็คือถ่าน ของแบตเตอรี่รุ่นนี้ รหัส 180605 ความจุ 2,000 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์ ครับอันนี้ก็คือขั่วบวกของ แบตเตอรี่ก้อนนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ ด้านที่เป็นขั่วลบ เพื่อนลองสังเกตดูนะครับบางแบตเตอรี่ หรือถ่าน จะไม่มี อะไรบอกเราเลย เพื่อนต้องสังเกตดีๆว่าตรงนี้ด้านที่เรียบๆที่สุดก็คือ ด้านขั่วลบส่วนด้านที่มี รอยบากอยู่สี่ด้านนี้ก็คือ ตรงรอยบากนี้ก็คือ จะมีตำแหน่งนูนขึ้นมา จะมักจะเป็นขั่ว บวกเสมอ ครับนี่ครับอันนี้คือขั่วบวก อันนี้คือขั่วลบขั่วลบจะเป็นด้านที่เรียบที่สุด ครับด้านนี้ก็คือขั่วลบ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั่วบวก ครับเราจะเริ่มแกะแบตเตอรี่กันแล้วนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ มีน็อต3ตัวอยู่ข้างล่าง เราต้องหมุนน็อตทั้ง3ตัวนี้ออกเพื่อจะเปิดฝา ครับเมื่อเราแกะฝาออกมาแล้ว ก็จะเห็นตัว มอเตอร์ ถ่าน หรือแบต แล้วก็บอร์ด อันนี้เป็นบอร์ดสั่ง การทำงาน ครับอันนี้คือบอร์ดสั่งการทำงานของแบตเตอรี่ตัวนี้ ครับ มีอาการไหม้ อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับก็คือตำแหน่งไหม้ เกิดจากการ ใช้สายชาร์จ ผิดก็ได้ สายชาร์จผิดนี่ก็คือ ใช้สายชาร์จที่มีกำลังไฟมากกว่า เสียบเข้าไปก็จะทำให้บอร์ดไหม้ ครับอันดับแรกผมจะถอด สายทั้งหมดนะครับเริ่มจากการถอดสาย ที่สวิตช์ปิดเปิดก่อน ที่ต่อกับบอร์ด พอถอดออกมาแล้วก็ แนะนำว่าให้หมุนกลับไปที่เดิม กันน็อตตัวนี้หายเพราะมันเป็นตัวเล็กมาก ต่อมา ผมก็จะทำการ ดึง บอร์ดที่เป็นตัว ชาร์จ บอร์ดตัวเล็กเมื่อกี้ เรียกบอร์ดชาร์จนะครับอันนี้ก็คือถ่านชาร์จ หรือ แบตเตอรี่ ครับผมก็จะดึงสายออก ทั้งหมดนะครับณที่นี้ผมจะใช้กรรไกรตัดเลยดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็ว ครับตัดมันออกเลย อันนี้ก็คือถ่าน ของ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้ อันนี้ก็คือบอร์ด นะครับอันนี้ก็คือที่ชาร์จ หรือต่อสายไฟ เป็น ขั้วต่อสายไฟ จากสายชาร์จ ครับผมก็จะทำการเอาออก โดยใช้บัตรจี้จี้ออก ครับอันนี้ก็คือ <coughs> ที่ต่อสายชาร์จ หรือปลั๊กที่เสียบเข้าในตัวปัตตาเลี่ยน ครับต่อมาผมก็จะถอด สายบอร์ดที่เข้ามอเตอร์นะครับ เป็นสายสีดำนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นขั่วลบ ครับ ผมถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แยกกันระหว่างบอร์ดกับ ตัว ปัตตาเลี่ยน ครับอันนี้ก็คือบอร์ดใหม่ที่ผมบอกแล้วว่าได้สั่งมาจากเว็บไซต์หนึ่ง มาทีนี้การต่อบอร์ดเข้าปัตตาเลี่ยนผมแนะนำให้เพื่อนๆ ต่อสายต่างๆเข้าให้เรียบร้อยก่อนณที่นี้ผมจะต่อสายขั่วบวกและขั่วลบของ ถ่าน หรือ แบตเตอรี่ ครับอันดับแรกผมก็ใช้น้ำยาประสาน แต้มที่ ขาสำหรับขั่วบวกและขั่วลบ และใช้ ตะกั่ว ทำการ ยาที่ขาไว้หน่อยนะครับเพื่อจะให้ตะกั่ว มันติดกัน แล้วจะนำสายสีแดง มาต่อที่ขั่วบวก ครับขั่วบวกส่วนมากจะเป็นสายสีแดงนะครับเพื่อนๆ ครับขั่วบวกสายสีแดงเรียบร้อยส่วนขั่วลบณที่นี้ผมไม่มีสายสีดำผมจะใช้สายสี ฟ้านะครับ ในการต่อขั่วลบ ครับ สายต่อเข้า ถ่านหรือแบตเตอรี่ก็เรียบร้อยนะครับ ขั่วบวกและขั่วลบณที่นี้เวลาเพื่อนต่อ ถ่านชาร์จ ต่อเข้าบอร์ดของปัตตาเลี่ยน ห้ามผิดขั้วอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้น ตัวบอร์ดนี้ จะช็อตทันทีเลยครับและใช้งานไม่ได้อีกเลย ครับอันนี้คือถ่านหรือแบตเตอรี่ ส่วนอันนี้คือตัวเสียบสายชาร์จนะครับ ซึ่งอยู่ตรงตูดของ ปัตตาเลี่ยน ครับผมจะทำการ ต่อ บอร์ดเข้ากับ ตัวตูด หรือที่เสียบสายชาร์จ ของปัตตาเลี่ยน ทั้งสองสายนะครับ คือขั่วบวกและขั่วลบนะครับ และทีนี้ผมสันนิษฐานว่า สายสีแดงต้อง น่าจะเป็นขั่วบวก สายสีดำน่าจะเป็นขั่วลบนะครับ ทำการเชื่อม ด้วย ปัจจี ครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือบอร์ดสำหรับชาร์จนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไฟก็ จะชาร์จไม่เข้านะครับบอร์ดตัวเล็กๆเมื่อกี้ ครับก็จะนำบอร์ดตัวนี้ มาเชื่อมกับ สายของมอเตอร์ ซึ่งเป็นสายสีดำ ผมก็จะทำการเชื่อม แล้วก็จะใช้สายหด ใช้ไฟลนเพื่อจะให้มันหด เก็บสายไฟ ครับตอนนี้เราก็ต่อทุกอย่าง เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ต่อมาผมจะต่อ สายบอร์ด ซึ่งเป็นสีขาวเข้ากับตัวสวิตช์ ซึ่งเขามักจะมี ห่วงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็คือ เป็นการต่อเข้ากับสวิตช์ของปัตตาเลี่ยน ครับครบทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือ ถ่านหรือแบตเตอรี่อย่างเดียว ที่เรายังไม่ได้ต่อ ที่ผมเลือกต่อแบตเตอรี่หรือถ่าน ทีหลังสุดก็เพราะว่า ขณะที่เราหยิบนั้น <coughs> นี่ครับอันนี้ก็คือ B บวกและ B ลบนะครับก็คือ แบตเตอรี่หรือถ่านนั่นเอง การที่ผมเลือกต่อถ่านหรือแบตเตอรี่ หลังสุดก็เพื่อ กันมือเราไปโดนหรือมีวัตถุอื่นไปโดนและมีไฟเข้าไปในตัวบอร์ดจะทำให้บอร์ดช็อตทันทีเลยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับนี่ครับ ขั่วบวกก็คือขั่วบวกขั่วลบก็คือขั่วลบห้ามผิดขั้วอย่างเด็ดขาดไม่งั้นบอร์ดจะ ช็อตทันที และใช้งานอะไรไม่ได้อีกเลย ครับผมก็จะทำการต่อขั่วบวก เข้ากับขั่วบวกนะครับ ครับอันนี้ก็คือขั่วบวกสายสีแดง ส่วนแบตเตอรี่ก็คือขั่วบวก ที่เป็นตัวนูนขึ้นมาหรือเป็นสี่เหลี่ยม อยู่ที่หัวของแบตเตอรี่ ครับแล้วก็จะทำการใช้สายหด บังการต่อ โดยใช้ไฟลน ครับต่อมาก็จะทำการ ต่อขั่วลบ เข้ากับ B ลบหรือแบตเตอรี่หรือถ่านณตำแหน่งขั่วลบนะครับ สำคัญอย่างยิ่งนะครับอันนี้ ครับอันดับแรกก็จะใช้สายหด เพื่อบังตำแหน่งที่เราต่อขั่ว ต้องทำการปิดสวิตช์ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันจะทำงาน แบตเตอรี่ ปัตตาเลี่ยนจะทำงาน ครับแล้วก็ใช้ไฟลนสายขั่วลบ ครับเรียบร้อยครับเราลองมาเปิดกันดูนะครับ ครับอันนี้ก็คือถ่าน บอร์ด และ ที่เสียบสายชาร์จและตัวชาร์จ ครับอันนี้คือ บอร์ดสำหรับชาร์จนะครับส่วนอันนี้คือบอร์ดสำหรับ การทำงานของปัตตาเลี่ยนตัวนี้ แล้วก็ ถ่าน แล้วก็มอเตอร์ ครับเราจะทำการ test กันดูนะครับ นะครับว่าเรียบร้อยครับปัตตาเลี่ยนทำงาน ครับผมก็จะทำการคลิก พันก็เทปที่ ขั่วของ ถ่านหรือแบตเตอรี่ เพื่อไม่ให้มันไปโดนตรงบอร์ดหรือตำแหน่งอื่น จะทำให้มีอาการช็อตขึ้นมา ครับเมื่อเก็บ แบตเตอรี่เรียบร้อย ครับลองเปิดใช้งานดูนะครับก็เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ ปัตตาเลี่ยนก็ เปิดติด ครับ ครับอีกอย่างหนึ่ง ตรงตำแหน่งบอร์ดชาร์จนี้ เมื่อสักครู่ผมได้ทำการ ต่อผิดนะครับก็คือ มันจะต้อง ขั่วบวกต้องไปขั่วบวกนะครับขั่วลบต้องไปขั่วลบและตำแหน่งนี้ ที่เสียบสายชาร์จเขาจะมีบัก มาให้เรา เราต้องต่อให้ถูกนะครับไม่งั้น เวลาชาร์จมาไฟจะไม่ติดนะครับนี่ครับผมได้ทำการเปลี่ยนมาแล้ว แต่ณตำแหน่งนี้ถ้าเกิดต่อผิดไปณตำแหน่งขั่วของสายชาร์จนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ ไฟจะไม่ติดเพราะฉะนั้นต้องทำการเปลี่ยนตรงนี้ผมทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับและเสียบปลั๊กไฟก็จะทำการก็จะติดขึ้นมาและถอดปลั๊กไฟก็จะดับ ครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็ เก็บบอร์ดและเก็บ ที่ชาร์จบอร์ดและก็ ตูดสำหรับ เสียบสายชาร์จ ให้เข้าที่เข้าทาง ครับ แล้วก็ทำการปิดฝา ครับลองเปิดเครื่องดูเครื่องเปิดติดนะครับ เสียบสายชาร์จดู และเสียบปลั๊ก ไฟ ก็จะเห็นได้ว่ามีไฟขึ้นที่ตำแหน่งของ บอร์ดสำหรับชาร์จ ครับเมื่อถอดออก ไฟก็จะดับ ครับเปิดเครื่องก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทำการหมุนน็อต แล้วเรามา test กันดูนะครับอันนี้ครับก็คือผม test กับแปรงปัดฝุ่นหรือแปรงทาสีเนี่ยครับที่ไม่ใช้งานแล้วครับ ก็สามารถตัด ได้อย่าง ปกติเหมือนเดิมนะครับ ครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มี คลิปหรือความรู้ต่างๆมาแนะนำให้เพื่อนๆในคลิปหน้าอีกขอบคุณครับ